ตอนที่ สามสิบสาม หนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมา ทักษะเทพเจ้าปัดป้องของหลงเฮ่าเฉิน ถือว่าได้พัฒนาไปถึงระดับเชี่ยวชาญแล้ว และถึงทักษะนี้จะเป็นทักษะป้องกันที่ทรงพลัง แต่ก็มีความเสี่ยงสูงมากในการจับจังหวะเวลาที่เหมาะสม ผลของทักษะนี้จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ดังนั้นจะต้องมีการคาดการณ์ที่แม่นยำที่สุด เพื่อดึงพลังของทักษะนี้ออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ด้วยการใช้ทักษะเทพเจ้าปัดป้อง หลงเฮ่าเฉินจึงสามารถต้านทานวงแหวนเยือกแข็งได้ โดยที่ไม่ถูกผลักออก ลินเจียลู่ที่ไม่เคยคาดคิดว่าหลงเฮ่าเฉินจะมีความสามารถขนาดนี้ จึงพ่ายแพ้ไปในที่สุด หากถ้าหลินเจียลู่ตัดสินใจใช้คาถาเวทของเธอ หรือเธอระมัดระวังมากกว่านี้ตั้งแต่แรก หลงเฮ่าเฉินแทบจะเป็นคู่ต่อสู้ของเธอไม่ได้เลย เพราะพลังวิญญาณภายในของเขาถูกใช้ไปอย่างมากจากการผสานพลังกับเตาหลอมวิญญาณ แต่เนื่องจากอายุของหลงเฮ่าเฉินทำให้เธอสับสน เพราะอายุเพียงแค่นี้มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีทักษะป้องกันที่แข็งแกร่งของอัศวิน หลี่ซินรู้สึกตกใจในการใช้ทักษะเทพเจ้าปัดป้องของหลงเฮ่าเฉิน แต่เธอไม่รู้เลยว่านี่เป็นผลมาจากการฝึกฝนที่เข้มงวดของหลงซิงหวี โดยการฝึกฝนต่อสู้จริงสองชั่วโมงทุกวันทำให้หลงเฮ่าเฉินสามารถใช้ทักษะเทพเจ้าปัดป้องได้อย่างเป็นธรรมชาติ และใช้สัญชาตญาณอ่านการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อมองเห็นความไม่พอใจและความล้มเหลวของหลินเจียลู่ หลี่ซินเป็นคนแรกที่ตื่นจากอาการตกใจ เธอหัวเราะเสียงดัง อะไรที่ว่าเป็นไปไม่ได้นะ เจ้ามันไร้ความสามารถ เอาชนะแม้แต่น้องชายของข้ายังทำไม่ได้ ยังกล้ามาท้าทายข้าอีกอย่างนั้นหรือ เจ้าแพ้แล้ว ส่งของเดิมพันมา หลินเจียลู่จ้องเธออย่างโกรธเคือง จากนั้นก็มองไปที่หลงเฮ่าเฉิน เธอกระทืบเท้าแล้วพูดว่า ข้าจะให้คนเอาของมาส่งให้ทีหลัง กลับ เธอไม่มีความอยากอาหารอีกต่อไป เธอเดินจากไปอย่างรวดเร็ว ผู้ติดตามทั้งสองของเธอต่างจ้องมองหลงเฮ่าเฉินด้วยความตกตะลึงอีกครั้ง ก่อนจะเดินตามหลินเจียลู่ไป ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจจริงๆ หลี่ซินพูดพร้อมกับสวมกอดหลงเฮ่าเฉิน แล้วจูบเขาที่แก้มอย่างแรง หลงเฮ่าเฉินตกใจ ทันใดนั้น ใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาก็แดงก่ำด้วยความเขินอาย หลี่ซินหัวเราะคิกคัก น้องชาย ท่าทางเขินอายของเจ้าช่างน่ารักจริงๆ ต่างกับตอนสู้ลิบลับเลย เมื่อกี้เจ้าเท่มากๆ ไปกันเถอะ ไปกินข้าวกัน การพ่ายแพ้ของหลินเจียลู่ทำให้หลี่ซินอารมณ์ดีมาก เธอพาหลงเฮ่าเฉินไปกินมื้อค่ำแสนอร่อย แม้ว่าเธอจะสั่งอาหารมาเยอะมาก แต่ปริมาณอาหารที่เธอกินกลับน่าทึ่งยิ่งกว่าหลงเฮ่าเฉินที่กำลังโตเสียอีก ทั้งสองคนกินกันอย่างไม่ยั้ง จนอาหารทั้งหมดบนโต๊ะหมดเกลี้ยง ฮ่า อิ่มจัง น้องชาย ถ้ากินอาหารกับเจ้าทุกวัน พี่สาวคงอ้วนแน่ๆ หลงเฮ่าเฉินที่ยังคงรู้สึกเขินอายจากจูบของหลี่ซิน ริมฝีปากที่เย็นและนุ่มของเธอ แม้จะเป็นเพียงสัมผัสสั้นๆ แต่ความรู้สึกนั้นกลับฝังลึกลงในใจของเขา ความอบอุ่นนั้นทำให้หลงเฮ่าเฉินรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านครั้งแรก หลังจากที่พ่อกับแม่จากเขาไป การมีพี่สาวแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีจริงๆ พี่สาว พี่กับพี่หลินมีเรื่องบาดหมางอะไรกันหรอ หลงเฮ่าเฉินถามขึ้นด้วยความอยากรู้ หลี่ซินส่งเสียงฮึดฮัดก่อนจะพูดว่า พูดแล้วก็ยิ่งโมโห แต่ก่อนตอนที่พวกเรายังเด็ก เราเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ ประมาณห้าปีก่อน เราทั้งคู่ชอบผู้ชายคนหนึ่งจากวิหารนักเวท ถึงเขาจะไม่หล่อเท่าเจ้า แต่ก็ดูดีและเป็นคนมีพรสวรรค์ ตอนนั้นข้ากับหลินเจียลู่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ พอรู้ว่าเธอชอบเขา ข้าก็คิดจะยอมถอยให้เธอ แต่ผู้ชายคนนั้นกลับมาบอกข้าว่าหลินเจียลู่ใช้อำนาจของที่บ้านบีบบังคับให้เขาอยู่กับเธอ เพื่ออนาคตของเขา เขาจึงต้องยอม หลังจากนั้นข้าก็ไม่เคยเจอผู้ชายคนนั้นอีกเลย จากนั้นข้าก็ไปถามหลินเจียลู่เกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอกลับด่าข้าว่าข้าเป็นคนต่ำช้าขี้โกหก จากนั้นเราก็ทะเลาะกัน ความสัมพันธ์ของเราก็เลยกลายเป็นอย่างที่เห็น ไม่รู้ว่าใครกันแน่ที่ต่ำช้า หลงเฮ่าเฉินพูดด้วยความสงสัยว่า มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันหรือเปล่า พี่สาวข้าว่าพี่ควรคุยกับพี่หลินดีๆสักครั้ง หลี่ซินพูดว่า จะมีอะไรให้เข้าใจผิด ผู้ชายคนนั้นหายไปแล้ว ไม่แน่ว่าอาจจะถูกเธอกำจัดไปแล้วด้วยซ้ำ ช่างเถอะ ไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้ว พูดถึงทีไรก็โมโหทุกที ถึงหลินเจียลู่จะน่ารำคาญ แต่เธอเป็นคนรักษาคำพูด ครั้งนี้เราชนะ โล่ประกายแสงอันนี้ เจ้าสามารถใช้ยาวๆไปจนถึงระดับห้าได้เลยด้วยซ้ำ หลงเฮ่าเฉินพูดขึ้นอย่างประหลาดใจว่า พี่จะยกให้ข้าหรือ หลี่ซินตอบว่า แน่นอนสิ ไม่งั้นข้าจะเดิมพันทำไม ข้าไม่เคยอยากได้อะไรของเธอเลยสักนิด เจ้าจะฝึกเป็นอัศวินผู้พิทักษ์ไม่ใช่หรือไง อัศวินผู้พิทักษ์แบบไหนไม่มีโล่ โล่มาตรฐานของวิหารเราแย่จะตาย แต่ถ้ามีโล่ประกายแสงอันนี้ การป้องกันของเจ้าจะดีขึ้นมาก กระแสความอบอุ่นอบอวลขึ้นในใจ หลงเฮ่าเฉินไม่เคยคาดคิดเลยว่า ที่หลี่ซินให้เขาสู้และเดิมพันกับหลินเจียลู่ ก็เพื่อหาโล่ดีๆให้เขา หลี่ซินถอนหายใจเบาๆ เธอรู้สึกเขินอายขึ้นเล็กน้อย เธอเล่นนิ้วมือของตัวเองไปมาแล้วพูดว่า ทุกอย่างมันเป็นเพราะพ่อของข้า เขาไม่ยอมให้เงินค่าขนมข้าเพิ่ม ไม่งั้นพี่สาวคงจะซื้ออุปกรณ์ดีๆให้เจ้าไปแล้ว ไม่ต้องมาคิดหาวิธีแบบนี้หรอก พี่สาว หลงเฮ่าเฉินร้องเรียกเบาๆ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ หลี่ซินหัวเราะคิกคัก เป็นอะไรไป ทำไมตาเจ้าถึงแดงแบบนั้น เจ้าช่างเป็นเด็กหนุ่มที่อ่อนไหวง่ายจริงๆ มาเถอะ เรากลับกันดีกว่า พรุ่งนี้เจ้าต้องเริ่มเรียนแล้วนะ พี่สาวยังมีคำแนะนำให้เจ้าอีกเยอะเลย เมื่อทั้งสองคนเดินมาถึงหน้าวิหารอัศวิน ก็มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งยืนรออยู่ที่นั่นอย่างนอบน้อม เขาถือห่อผ้าขนาดใหญ่ไว้ในมือ คุณหนูซินเอ๋อครับ นี่คือสิ่งที่คุณหนูของข้าให้นำมามอบให้ ชายวัยกลางคนมอบห่อผ้าให้แก่หลี่ซินแล้วหันหลังจากไป ขณะที่มองตามแผ่นหลังที่จากไป หลี่ซินก็ยิ้มออกมาและพูดว่า ครั้งนี้หลินเจียลู่คงจะเจ็บใจมากแน่ๆ ตอนนี้เงินค่าขนมของเธอก็คงไม่ต่างกับข้าเท่าไหร่นัก เมื่อกลับมาถึงวิหารอัศวินเฮาเย่ หลี่ซินก็ตามหลงเฮ่าเฉินไปยังห้องพักของเขาทันที น้องชายดูสิ นี่คือโล่ประกายแสง หลี่ซินพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้นขณะเปิดห่อผ้า เธอหยิบโล่ยื่นให้หลงเฮ่าเฉิน โล่ใบนี้เป็นโล่ทรงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองฟุตครึ่ง ถือเป็นโล่ขนาดกลาง ตัวโล่ทั้งหมดเป็นสีเงินหม่นๆ ให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่สง่างาม ตรงกลางโล่มีอัญมณีสีทองอ่อนทรงกลม ขนาดเท่าไข่นกพิราบ ล้อมรอบด้วยลวดลายพระอาทิตย์ที่สลักลงบนโล่ รัศมีและลวดลายนี้พาดยาวจากอัญมณีไปจนถึงขอบโล่ โล่ไม่หนาและไม่หนักมาก แต่กลับแผ่พลังงานธาตุแสงที่มั่นคงออกมา ลองใช้ดูสิ หลี่ซินส่งโล่ประกายแสงให้หลงเฮ่าเฉิน หลงเฮ่าเฉินไม่ปฏิเสธ เมื่อเขามองใครสักคนเป็นคนในครอบครัวของเขา เขาจะไม่ปฏิเสธของที่อีกฝ่ายให้มา ในขณะเดียวกัน เขาก็ยินดีที่จะเสียสละทุกอย่างเพื่ออีกฝ่ายเช่นกัน เมื่อรับโล่ประกายแสงมา หลงเฮ่าเฉินจึงเห็นว่า ด้านในโล่ไม่ได้เป็นแค่ด้ามจับธรรมดา แต่เป็นอุปกรณ์โลหะคล้ายปลอกแขน เขาใส่มือซ้ายเข้าไปในปลอกโลหะ มันกว้างพอที่จะครอบคลุมแขนท่อนล่างของเขาทั้งหมด มือจับโลหะที่อยู่ด้านในสุดได้พอดี ถือว่าโล่ใบนี้เกาะติดกับแขนของเขาได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะพลังธาตุแสงที่แผ่ออกมา ทำให้หลงเฮ่าเฉินรู้สึกสบายใจมาก หลี่ซินเข้ามาช่วยปรับปลอกโลหะที่แขนของเขา ข้างในปลอกมีตัวล็อกโลหะที่ปรับขนาดให้พอดีกับแขนของหลงเฮ่าเฉินได้ เมื่อปรับเสร็จ หลงเฮ่าเฉินรู้สึกว่าโล่ใบนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเขา โล่ประกายแสงไม่หนักมาก เมื่อเขาแกว่งแขนดูก็รู้สึกชอบในทันที หลี่ซินอธิบายว่า โล่ประกายแสงนี้สามารถป้องกันการโจมตีจากศัตรูที่มีพลังวิญญาณต่ำกว่า สามพัน แต้มได้โดยตรง และเมื่อใส่พลังวิญญาณภายในเพิ่มเข้าไป การป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ส่วนพลังธาตุแสงที่โล่แผ่ออกมา สามารถต้านทานเวทมนต์ได้ เช่นเวทน้ำแข็งของหลินเจียลู่ที่ทำให้แข็งตัว ถ้าใช้ร่วมกับทักษะของอัศวินผู้พิทักษ์จะยิ่งมีประโยชน์อย่างมาก ลองดูอัญมณีนี้ นี่คือคริสตัลฮาร์โมนี คุณสมบัติของมันคือ ต่อให้โล่เสียหายมากแค่ไหน ก็สามารถซ่อมแซมตัวเองได้ มันอาจจะไม่ใช่โล่ที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับอัศวินที่ต่ำกว่าระดับห้า แต่เป็นโล่เวทมนต์ที่ใช้งานได้ดีที่สุดแน่นอน